โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เราก็ได้ผ่านพ้นในช่วงเวลาของปีที่ผ่านมาแล้ว อาจารย์นักเรียนทุกคนทุกท่านเนี่ย จงได้ ใช้ชีวิต ให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ขอ
ครับต่อไปนะครับรัตน์วรรณพันธ์นะครับ ท่านที่7นายพุทธินันท์นาคบุตร ท่านที่8นายธีรพงษ์นางชนิตาเผ่าน้อยนะครับ และท่านที่9นางสาววันวราน้อยศรีครับ ขอครับ เรียนเชิญครับ ครับ นี้ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร กับ
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสา คายุโกภวะสัพเพติโย วิวัชชันตุสัพ โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย
ครับ เอาละครับ รูปร่างเริ่มมา หมอหนึ่ง หมอหนึ่งที่หันหน้ามาหาครูให้ขวาหันแล้วเดินมาต่อพี่
นักเรียนที่ไม่ได้ใส่บาตรนะครับนั่งสมาธิอธิษฐานจิตครับ ภาวนาอธิษฐาน นักเรียนลงเข้ามาในสนามบาสเลยครับนักเรียนห้อง ตั้งแถว เข้ามาในสนามบาสได้เลย ของที่เราเตรียมแล้วไป
วิดีโอ
ตั้งไว้ที่หน้าห้องกิจกรรมได้เลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ พระได้บิณฑบาตถึงนักเรียนชั้นม.1
โกโปร
แล้วนะครับ เดี๋ยวจะต่อ ด้วยกับชั้นม.2 นะครับ ซึ่ง กิจกรรมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะแสดงของ นักเรียนคนไหนใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับให้กลับมานั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวเราจะ ร่วมกิจกรรมต่อไปนะครับ ซึ่ง ครูดูแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินเยี่ยมแต่ละห้องนะครับ ขอให้แต่ละห้องเตรียม ถ้วยเปล่าตะเกียบแล้วก็ช้อนไว้ให้ครูด้วยนะครับม.2 เองครับม.2 ม.2 มา เร็วๆเราทำบุญแล้วเราก็มาทำความดีอีก อีก6คนครับม.2 อีก
ปีใหม่ 2568 ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในส่วนของภาคความสนุกสนาน ช่วงนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับ คณะครูนะครับ ด้านบนเวทีเหมือนเดิมครับ เราจะเข้าสู่พิธีเปิดก่อนนะครับ เรียนเชิญคณะผู้บริหารครับทุกท่านนะครับ คณะครูทุกท่านนะครับ บริเวณเก้าอี้ด้านบนเวทีนะครับ ร่วม พิธีเปิด นะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเด็กดีของคุณครู เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ นั่นคือสิ่งที่นะครับคุณครู ภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นคือการที่นักเรียนนั้นพยายามมานะในเรื่องของการเรียน
คุณครูเอกรัตน์วรรณพันธ์นะครับ พิธีกร
เราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ นับ 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ ปี 2568 ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในกิจกรรมวันปีใหม่ของโรงเรียนบ้านหมี่วิทยานะครับ คณะคุณครูคณะผู้บริหารถ่ายรูปพร้อมกันก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ จับไข่มาหนึ่งลูกครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนักเรียน2/1ใช่ไหม2/1ชมแล้วหลับสบายนะครับนอนหลับข้ามปีนอนหลับข้าม ต่อไปครับเป็นของท่านด้านในเป็นอะไรครับขอแอบดูนิดนึง ไปลุ้นเอานะครับ อยู่ในถุงสวยงามนะครับ ที่ได้ของ คณะครูผู้บริหารไปนักเรียนมีโอกาสได้อีกนะครับของโรงเรียนนะครับดังนั้นนักเรียนมีโอกาสได้สอบ อีกคนหนึ่งครับเด็กหญิงภัควดีจำปาหา ต่อไปครับเป็นของ ใครอ่ะ ครูจำเนียนดวงสีแก้วเลือกเอา ฮะ ต้องให้พ่อแม่มารับแล้วนะครับอ่ะเอาตัวไหนให้คุณครู วันวรางเป็นคนไปส่งนะครับ <laughs> เอาเลือกเอาลูกเลือกเอาตัวไหนเอาคันนั้น เอาคันนั้นเอาถ่ายรูปก็พอ คุณครูวันวรางคุณครูพิมพิไล หนูต้องให้ที่บ้านมารับไปส่งแล้วล่ะลูกจักรยานหนึ่งคัน
ตัวบอลสระอำเภอและอยู่บ้านไซสระอำเภอ